มันใช้เวลาเล่นซ่อนหาที่ไหนกันเล่า
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องรอบดึกๆครับพี่น้องเที่ยงคืนครับ
รอจับฉันได้ก่อนถึงจะเขกเส้เข็ดเชียว อืม โอ้ยโย
ต้องมาแล้วครับพี่
เที่ยงคืนเที่ยงคืน มันมาอีกแล้ว มันมาอีกแล้ว
มากับความหนาวเลย
มันมากับสายฝน
เห็นเหรอ ว้าวเจอเจ้าเปียกแล้วเบาๆดิที่นี่เองเหรอเนี่ยเดี๋ยว
มาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ บลอดครับบลอด
ไม่เจอตั้งนานนะสบายดีเหรอ ก็จะพาเจ้าไปหาพ่อแม่เจ้าดีไหมอะฮะ
เอ๊ะ
แล้วเจ้าหิวหรือเปล่าเนี่ย
หิวหลับ
มาแต่ฝนคะแนนเด้อลมจะมาเด้อ
จุ๊ยข้าวโพดอร่อยมาก
โอ้ฝ่าเหลือง
หลุดมือซะได้
ถุยน้ำลายใส่หน้าเขาเนี่ยทำงี้ได้ยังไงเนี่ยเหรอให้เจ้ากินแล้วต้องสั่งสอนแล้วมาถุยน้ำลายใส่เนี่ย
จะไปสั่งสอนเขาทำไม อสูรพ่นน้ำลายใส่เพราะว่าเขาชอบนะถ้าเขารักแล้วก็เขาจะพ่นจนน้ำท่วมเมืองเลย นี่วัวป้าวัวป้าอย่าไปรักเขานะเดี๋ยวนก
ไม่ต้องเลย
แม่จ๋า
เออ
แม่จ๋า
แม่อยู่นี่นะจ๊ะ
เอาละพอแล้วพอแล้วพอแล้วต้องแห้งแล้วเถอะ
ไม่ต้องเป็นห่วง
ไปตัวมืออื่น
เออเวียนเต็มที่ไปเลย
เออ วันนี้สำนีก็พอแล้ว
พอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปไปจับกบ
คนเป็นแม่คงมีความสุขมากนะ
เขาเขา
มือมือความแบบสมกันน่ะ
ตราบใดที่ได้อยู่กับลูก
ฮะ
เขาเขาเขาจิเขาจิไปลักจับก่อน
มือ
อืมตัวไผ่แห้งหมดแดงครับไปจับหมดแดงบ่ได้กินเขาเดี๋ยวนี้
เจ้าจะทำอะไร
ข้าคิดว่า
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เราจะปล่อยพวกเขาไปยังไงดี
ต้องมาเปิดแม่งเปิดแม่งอีสอนนะ
อืมมาดอกไม่ซ้อน
จะดูพวกเขาสิเขาว่าพวกเขาไม่อยากไปไหนหรอก แล้วถ้าปล่อยไปเกิดพวกนั้นทำร้ายพวกเขาขึ้นมาล่ะ
เอ้า คน คนเสียหมดแล้วครับ
อยู่นี่พวกเขาจะปลอดภัยเหรอ
คนเสียหมดแล้ว
เสียงอะไรโคลงเคลงโฉงเฉง จับไว้ มีดันจับอีก เสนอหน้ามาได้ยังไง เฮ้ยเกือบไปแล้วโอ้ย
นะพอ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  สำนีพ่อ ตัวแห้งไร
ข้านึกแผนออกแล้ว
ไปตกมืออื่น เดี๋ยวสิไปจับกบจับเขียนให้เขา
ว้าวทำไมเจ้าถึงปล่อยพวกเขาไปล่ะ
มือหมอลำ มือหมอลำก็ภาวนาไว้ต้องคือกัน
ก็ปล่อยตอนไหนอ่ะ
เข้าฝุ่นนะ
โอ้
โอ้เนาะตกมือฮือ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 มือ
ยจะมองในเวลางานเหรอ ต้องย้ำให้ข้าถูกย้าย
มือก็ใจเกินร้อย
มือใส่
เขาเปล่านะ
อยู่พูดอยู่นี่
สูงอีกก็ต่ำลงสิสูงขึ้นจะดูสง่านะต่ำลงถึงจะดูชดช้อยนะ พอได้แล้ว
อยู่ฟังกู
แล้วเตรียมดอกไม้หรือยัง
เออ
เอาละพอ พูนพัดออกไปพูน ทางไหนก็ไป ทางนี้เอาไว้ก่อน
แบบนี้ก็สวยแล้ว
พูนสิบสิบโมงค่อยตกก็ได้
กำลังนอน
บอลอดครับพี่น้องครับ มาแล้วมาแล้ว ตอนนี้จอของเราก็ พับเก็บเรียบร้อยครับ เออ สุดท้ายกับบอลอดครับพี่น้องครับ มาแล้ว
เงี้ยเงี้ย เราจะหนังฝาไม่ใช่
อะไรพ่อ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 
ชุดมันยังอยู่เหรอ คนแดงเป่าเสียงไม่ผัดกันเฉยนะ
ตายเลย อ่านต่อ
เออ
ใช้เบิ่งที่ของเดียว ใช้ก่อน
เข้าไปก่อน ปลอดปลอดปลอดภัยไว้ก่อน
ถึงฝนถึงฟ้าครับพี่น้องโอ้ พยานครับ
เอฟ เป็นตำรวจ มีใจก็
รักน้ำเป็น
เนี่ย โอ้ยหาเอ้ยอาจจะบุญบุญตัวตัวนี้
มาแป้งอะไร
ออกมาแต่ว่า
ปะ แต่มันย่อยลงหันนี่มันมันมันกระเด็นใส่อยู่แล้วไง
เดี๋ยว
เดี๋ยวเสือกมัดก่อน เสือกที่ใส่วัด
พี่น้องสายฝน
ก็ลงมัดก็ลงมัดปั่นนะ
รับเสียงหนึ่งเลย
โอ้ ว่าจะหมดไปมาอีกแล้วลูกหนึ่ง โอ้ย โอ้โหขนาดแค่ขาดอีกยังยังปุ๊กคือเก่า
ไปประมาณกัน
เอาครับ
อะไรเหรอ
พี่น้องครับ
ครับ
ต่อครับต่อ
ตอนนี้ฝนก็เริ่มซา ฝนเริ่มซาฟ้าเริ่มปล่อย หวัง
เราก็เริ่มนอน
พวกเราทีมงาน
หวังว่า
ไม่นอน
เราเรา เราก็เริ่มนอน
หวังว่ามันจะไม่มาอีกนะ
นะ นะพี่น้องนะ
เอาจ่อหาย
นี่ เราจะเปิดเน็ตข้างละใบก็พอนะครับ
เปิดเอาสะเทือนมันให้ให้ให้คนได้รับไอ้นอน
เดี๋ยวไปหาอยู่ครับ
บ่ต่อต้องแรงไว้จะเขาว่าบ่ใส่นังให้พอ
เดี๋ยวสิว่าเดี๋ยวเขาสิว่าโอ้ยทีมนี้มาเพลงบ่ดัง
อืม ต้องแรงเลย
ดังที่ขอไปถึงตั้งคางถึง
ครับว่าจำอย่างได้เพลงบ่ดังเลยคือสิว่า
ยังกลางกัน เอาเอาออกจากหลอกซะแล้วก็ยกขึ้น
โอ้
เอา เอา ก็นั่นยกก็ยกใบ
มากมากมากนางร้านลงวะ
ยก ยกใบถึงนั่น ยกใบถึงขึ้น ยกขึ้นอย่างเงี้ย
นี่คือตัวเบียดนะ
บ่มี
อู
เออ้
ขาวสะอาด
บ่แม่นยกขึ้นตัวเบสหมายหมายถึงว่า บ่ต้องเกาะใส่ล็อกมันคือถ้าเราใส่สองใบนั่นแหมให้หน้ามันงมลงนะบ่ต้องให้มันงม
ยกยกข้างหลังขึ้นนะ
เออยกข้างหลังขึ้น ตัวสิเป็นมันยกขึ้นตัวเบส
ก็ยีสูงหาด้วยวะ
ลมดีว่ะ
เฮ้ย ลมไว้ไว้
โอ้ยเปรี้ยว
พี่พงพี่พง
มีฟงไฟแดงยังครึ่งอยู่
เฮ้ย หลายตัวอยู่นะ
นี่ไปใส่อะไรนี่ของมันอังอยู่ ห่วย
เอาละครับตอนนี้เรากำลังลงจอแล้วครับ หลังจากที่ ฝน เอื้อนแล้ว จานบอยครับจานบอยกำลังขึ้นไป แก้เสือก
เสียเสียผมว่าทำไมทางนี้มันเปียกจังเลย
เฮ้ย
อืม
อย่างนั้น
มันแห้งมันแข็งเย็นตอนนี้ ไม่มีไอ้นั่นมาห่อง เอาอะไรมาห่องวะ
โอ้ เย็นจริงเลย อ่าครับขออนุญาตเอาจอลงครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันต่อครับ ตอนนี้ยังไม่ลมมาบีบีอยู่แต่ว่าฝนน่าสิหมดแล้ว เอาครับเมื่อกี้พักขายยาครับพี่น้องครับ
คนเป็นแม่คงมีความสุขมากนะ
เอ้ยสุดยอด
ตราบใดที่ได้อยู่กับลูก
ดังดีขนาด
แกจะทำอะไร
เขาคิดว่า เราจะปล่อยพวกเขาไปยังไงดี
อ๋อ
หลังจากที่พักขายยาประมาณ
จะดูพวกเขาสิ เขาว่าพวกเขาไม่อยากไปไหนหรอก
ครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็มาชมกันต่อครับ
แล้วถ้าปล่อยไปเกิดพวกนั้นทำร้ายพวกเขาขึ้นมาล่ะ
ตอนนี้เวลาตีหนึ่งครับพี่น้องครับ
อยู่นี่พวกเขาจะปลอดภัยเหรอ
โอ้ฝ่ายยังเหลื่อมอยู่
เสียงอะไรโคลงเคลงโฉงเฉง จับไว้
ไม่ไม่อยากจะพูดเนี่ย
เสนอหน้ามาได้ยังไง
นานาล้างเลยนาล้างเลย
เฮ้ยเกือบไปแล้วโอ้ย
ข้านึกแผนออกแล้ว
ตอนนี้ก็มีคนประมาณ
ว้าว
สามสี่คนห้าคนหกคนครับ
ทำไม ปล่อยพวกเขาไปล่ะ
กูปล่อยตอนไหนอ่ะ โอ้ยเจ้าเมาในเวลางานเหรอ
ต้องย้ำให้ข้าถูกได้หืมก็เปล่านะ
สูงอีกก็ต่ำลงสิสูงขึ้นมันถึงจะดูสง่านะต่ำลงถึงจะดูชดช้อยนะ พอได้แล้วอุ้ย แล้วเตรียมดอกไม้หรือยัง แบบนี้ก็สวยแล้ว
จำหมุดจำหมุดครับตอนนี้ เอาเอาให้จำเอาให้จำ <laughs> ถอนไหนวะ
โอ้ยจะเทผิดอีกแล้ว
อ้าวเหรอ
ไปทางซ้ายอีกนิด
ได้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 ซ้ายซ้าย
โอ้ มาคอนหัก
สิ่งของต้องใช้สมาธิขั้น
ตอกย่ำเลยคอนหักย่ำนั่น
โอ้ ทำไมบื้ออย่างนี้เนี่ย
ก็เป็นคนอย่างนี้
เจ้าคิดอะไรอยู่
คิดเยอะเลยล่ะ
ตั้งแต่คลอดลูกจะเสียสติไปแล้วเหรอ
ข้าไปคิดอะไรให้เจ้าจับได้หรอก ข่าวสักขนาดนั้น คิดในใจก็ได้
ข้าว่านะข้าจะให้บทเรียนกับเจ้าอาตูหน่อย
เอางั้นเหรอ
นี่วูป้าเจ้ารู้หรือเปล่าว่าเวลาอสูรตัวเล็กๆกรีดร้องด้วยความกลัว ใครจะช่วยเขาเหรอ
ตอกครับตอกตอก
ก็คนที่โดนเขาพ่นน้ำลายใส่พวกเขาจะเห็นสิ่งที่อสูรตนนั้นเห็นเวลาร้องเพราะหวาดกลัวนะ
แล้วก็
คลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับผม
เจ้าสวยจังเลย
ข้ารู้อยู่